สวัสดีครับ Chainat เอฟ ซี ที วี ครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากวันนี้ผมมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับมาดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งครับที่จัดโดยกลุ่มวังขนายครับน้ำตาลที่ไม่เหมือนใคร
ดอกจำปีเขาลืมสัญญา ดอกจำปาเขาลืมสาบานเจอแต่คนไม่จริงใจบอกเราไว้แล้วไม่จำเป็นนักการเมืองหรือไง
และทางด้านเราด้านทางด้านหลังของผมนี่ครับคอนเสิร์ตชื่อว่า The Maker Concert ครับในชื่อตอนที่ว่าดอกไม้ในที่ลับตาต้องบอกว่าวันนี้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้จะรวม The Maker ทั้งหมด มาไว้ที่นี่เยอะมากๆครับศิลปินกลุ่มหนึ่งชื่อว่าศิลปินวงนั่งเล่นนะครับเป็นผู้ทำเพลงหลายๆเพลงที่ผมเชื่อว่าพวกท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินนะครับอย่างเพลงประเทือง
ว้ายว้ายว้ายนี่ไอ้ประเทืองนี่หว่า
เพลงแตกหัก
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
อะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้รวมมาที่นี่แล้วก็ยังมี The Maker เยอะแยะตอนนี้กำลังคึกคักเลยครับครับและครั้งนี้ครับผมไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตเฉยๆผมนัดคนคนหนึ่งไว้ครับผมผมมองว่าเขาก็เป็น The Maker คนหนึ่งในสายตาของผมและเป็น The Maker ที่ทำงานแบบดอกไม้ในที่ลับตาคนเหมือนกันนะครับเป็นเป็น The Maker ที่อยู่ในสนามฟุตบอลเป็น The Maker ที่ใครหลายคนใน Chainat เอฟ ซี รู้จักนะครับผมนัดไว้แล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นใครครับ
ไม่มีใคร ไม่มีใครสวยอย่างเธอ สิ่งที่เธอทำอยู่ในใจฉันเสมอ
และตอนนี้ครับผมมาอยู่กับดอกไม้ที่ลับตาของผมแล้วครับดอกไม้ดอกนี้เป็นดอกไม้ที่สวยมากครับครูปอนครับผม ปอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยครับเกรงไหม
ก็นิดหน่อยค่ะเพราะว่าไม่เคยอยู่ในชุดแบบนี้เลย
นิดหน่อยนะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับผมเรียกครูปอน
<laughs> อือหือ
จริงๆแล้วครูปอนชื่ออะไร
ชื่อปรียาพรโพธิลินค่ะ
ปรียพรพุทธิรินและครูปอนเนี่ยมาจากไหนครับ
ค่ะ ครูปอนนี่มาจากภาษาเหนือเนี่ยแม่อาจจะมองว่าเหมือนเป็นแบบปอนปอนปอนคือความขาวอย่างเงี้ยค่ะเป็นผู้
ปอนนี่คือชื่อเล่น
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วครูเนี่ยครับ
ครูก็เป็นคุณครูไงคะ
เป็นคุณครูครูปอนเป็นคุณครูก็คือเป็นคุณครูสอนนักเรียนสอนหนังสือ
ใช่ค่ะเป็นคุณครู ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าราชการครู
อืม
รับราชการค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อที่มาของชื่อว่าครูปอน
ถูกต้องค่ะ
เดิมทีครูปอนเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดน่านค่ะ
จังหวัดน่านภาคเหนือนะ
จังหวัดน่าน ภาคเหนือค่ะ
ภาคเหนือพูดเหนือได้ไหมครับเนี่ย
อุไดเจ้าเออ
พูดเหนือได้เริ่มเรียนหนังสือที่จังหวัด
<laughs> ที่จังหวัดน่านค่ะ
โรงเรียนอะไรครับ
อ่าที่ตอนแรกก็คือมัธยมก็เป็นโรงเรียนปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านโรงเรียน
โรงเรียนปัวเลย
ค่ะชื่อชื่อสั้นๆเลยค่ะโรงเรียนปัว
ไม่มีพิทยาคมไม่มีวิทยา
ไม่ไม่มีค่ะ
โรงเรียนปัว
ถูกต้องค่ะ
แล้วไปศึกษาต่อที่
ที่ราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะได้โควต้าค่ะ
ในโควต้าด้วยแสดงว่าตอนเรียนเป็นเด็กเรียนเก่ง
ค่ะ โควต้านักกีฬาแล้วก็โควต้าเรียนดี
อ๋อก็เลยได้ไปเรียนที่ราชภัฏอุตรดิตถ์
ถูกต้องค่ะอุตรดิตถ์
จนจบ
อ่าไอปีสี่ใช่ไหมคะอ่า
สาขาที่ครูบอลไปเรียนที่ราชภัฏคือ
ก็คืออ่าคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะครุศาสตร์
ครุศาสตร์คือพวกครูเนี่ยเรียนครุศาสตร์อยู่แล้วแต่ว่าเป็นสายตรงก็คือคอมพิวเตอร์
ถูกต้องค่ะถูกต้อง คอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ
อืมเสร็จแล้วมาเป็นครูเลยไหม
อ่าเป็นครูอัตราจ้างก่อนหนึ่งปี
เป็นอยู่ที่
สระบุรี
แล้วไปทำอะไรต่อ
ก็กะว่าจะอยู่ตรงนี้แหละทีนี้อ่าคุณครูที่ที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมอะค่ะเขาก็พาไปสอบบรรจุ
อือฮึ แล้วพอพอเป็นครูบรรจุเป็นครูก็คือสอนอยู่ที่
ตอนนั้นบรรจุอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนแบบเล็กๆอยู่บนบนเขาอะค่ะแล้วก็
แล้วอยู่ที่นั่นกี่ปี
สองปีค่ะก็เขียนย้ายเหตุผลที่เขียนย้ายก็เพราะว่าเอ่อตอนนั้นเรียนต่อโทที่มรังสิตอ่าก็เลยคิดว่าถ้าเราขยับมาใกล้ๆเนี่ยมันจะสะดวกในการเดินทางเพราะว่าบางวันต้องแบบหลังเลิกเรียนต้องเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองปี อ๋อ ระหว่างที่เราย้ายมาอยู่นี่เราก็คือเราก็เรียนปริญญาโทไปด้วย
ใช่ค่ะเรียนปริญญาโท
จนจบปริญญาโท
จบก่อนจบก่อนละค่ะมาอยู่ได้สองปีก็เรียน
ก็ ก็จบปริญญาโท
อ่าจบปริญญาโท
ในสาขา
ในสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะตอนนี้ก็เรียนอ่าปริญญาเอกบริหารการศึกษา
ประวัติ ฮะ ฮะ
<laughs> ทุกๆคนจะถามว่าเรียนทำไมนักหนาอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเรียนเยอะแยะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออเราก็เลยบอกว่าที่เราเรียนอ่ะเพราะว่า
อืม อืม
คือแม่จะโดนดูถูกมาตลอดประมาณว่าไม่มีปัญญาส่งลูกเรียนหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานอดิเรกของครูปอน
อือฮึ
ตอนนี้เลย
งานอดิเรก
หลักๆเลย
ถูกต้องการถ่ายภาพ
การถ่ายภาพ
ภาพกีฬาอ่ะภาพกีฬา
มันเป็นมายังไงอะครับมันเป็นมายังไงคนเอ่อมุมมองของอีกคนนึงก็คือคุณครู
มันเป็นมายังไง อือฮึอือฮึ
มันเป็นมายังไงที่มันเป็นช่างถ่ายภาพได้
มันเป็นมายังไงใช่ไหมเอาเริ่มแรกเลยคือเป็นคนที่ชอบชอบเขียนเรื่องราว
อือฮึ
ชอบแต่งหนังสือชอบเขียนกลอนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเห็น
ปกติของเราอยู่แล้วธรรมชาติ
อ่าปกติก็คือชอบจดบันทึกไดอารี่อะไรเงี้ย
ครับผม
ทีนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเขียนบรรยาย ทีนี้เราคิดว่าเวลาเราถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยรูปหนึ่งรูปเนี่ยมันแทนคำบรรยายได้เยอะเลย
อืมอืมอืม อ่า
อ่าเราเราคิดว่ามันเป็นการบันทึกเรื่องราวได้ดีกว่าการมาจดอ่า
อ๋อแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะมาผ่านมาถ่ายรูปเนี่ยครูปอนครูปอนนึกเนี่ยแบบถึงปุ๊บเดินเข้าไปหยิบซื้อกล้องตัวหนึ่งสองแสนมาถ่ายเลยไหมหรือว่ายังไง
อ๋ออ๋อไม่ใช่ค่ะคือคือปอนเป็นคนน่านใช่ไหมคะที่น่านก็จะมีการแข่งขันเรือยาวปอนก็ชอบเรือยาวก็ตอนนั้นก็มีกล้องธรรมดากล้องคอมแพคก็ถ่ายถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเราเออ
อ่าฮะ อืม ก็คือเอาไปแล้วก็ไปถ่าย
ถ่ายค่ะ
ตอนนั้นคือยังสมัยที่ยังอยู่
ยังอยู่ที่น่าน ต่อมาก็คือไปเที่ยวเชียงใหม่
ไปเที่ยวเชียงใหม่
อ่าไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็ไปเที่ยวแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้ววันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่เชียงใหม่อ่าเขาเตะ อ่าดิวิชั่นสอง
อ่าอันนี้คือเรามีกล้องแล้ว
อ่ากับ อ่าเรามีกล้อง
เรามีกล้องแล้วเราซื้อกล้องมาแล้ว
แล้วเรารู้จักกับเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่เขาก็ชวนไปดูฟุตบอลกัน
อ๋อ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
อ่าก็เป็นเป็นประธานของกลุ่มกองเชียร์หมาเห่าใบตองแห้งอ่า
หมาเห่าไอเตาแห้งอุ้ยอันนี้ผมผมสนิท
รู้จักไหมคะ อ่าค่ะก็
คือสมัยสมัยที่ Chainat เอฟซี อยู่ชั้นสองเนี่ยเราเราแข่งกันมา
เออเออ อ่าอ่า
เรารู้เลยหมาเต่าใบตองแห้ง
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงขอเข้าลงไปถ่าย
ตอนนั้นไม่ลงค่ะอยู่บนอัฒจันทร์
อ๋อถ่ายเล่นๆอยู่บนอาจารย์ถ่ายถ่ายถ่าย
อ่าบนอัฒจันทร์ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็โพสต์ในอ่าเว็บเนาะเว็บหมาเห่าใบตองแห้งอ่า
อ่าอ่าตอนนั้นมีมีมี
ทุกคนก็จะอุ๊ยรูปสวยเอ้ยอ่าอะไรอย่างเงี้ยรูปสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค โอเคครับครับ
ก็เหมือนกับว่าได้มาถ่ายเรื่อยๆอ่าแล้วก็เขาก็เห็นเราบ่อยเขาก็ให้เราลงสนาม
อืม ครับ
อืมแบบว่าเหมือนช่วยประชาสัมพันธ์ให้เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วก็เริ่มถ่ายฟุตบอลมาเรื่อยๆอ่าแล้วในในมุมมองของครูปอนเนี่ย
ถ่ายมาเรื่อยๆค่ะ อือฮึ
ครูปอนมี The Maker ในตัวครูปอนที่เป็นแบบเรื่องอะไรนะแรงบันดาลใจไหม
เหมือนกับเป็นไอดอลของเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ถ้าในเรื่องของการถ่ายภาพ
ครับ
ก็จะยกให้พี่คนนี้เลยคือเราจะติดตามผลงานเขามาตลอดแล้วก็เป็นคนที่เราคอย คอยปรึกษาเขาตลอดเรื่องของการถ่ายภาพ
อือฮึ
และเป็นคนแนะนำให้เราซื้อกล้องตัวนี้ที่ทุกคนจะแบบโอ้โหมันแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็พี่โจ๊กนะคะธนานุวัฒน์ศิลสารช่างภาพบุรีรัมย์
พี่โจ๊ก ช่างภาพบุรีรัมย์ตอนนี้แกแกแกถ่ายให้บุรีรัมย์
ค่ะ ก็ถ่ายให้บุรีรัมย์แล้วก็เป็นช่างภาพของ Image Getty ค่ะ Getty Image
ไอดอลของเราในทางคุณครูเรามีไหม
ในทางคุณครูคิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นครูคือเราคิดว่าคนที่เป็นครูสำหรับเราอะไอดอลคือคุณแม่
อืม
แม่เป็นครูของของปอนคือสอนทุกอย่างสอนให้เรามีจนถึงทุกวันนี้นี่คือ
อืม
The Maker
ในในในความรู้สึกของครูปอนเอ่อความความรู้สึกในการครูปอนอยู่ในสนามฟุตบอลเยอะๆเยอะเยอะมากๆเนี่ย
ค่ะ
ความสุขที่ครูปอนได้เห็น ในสนามฟุตบอลคืออะไรภาพอะไรคือในหัวครูปอนเนี่ยเห็นภาพอะไรแล้วครูปอนรู้สึกว่ามีความสุขที่สุด
อืม อ่าอันนี้คือบอกได้เลยนะคะว่าเวลานักฟุตบอลไม่ว่าจะทีมเราหรือทีมเขาทำประตูได้
อือฮึอือ ครับ
ไอ้ลูกตอนทำประตูได้น่ะคือไม่เท่าไหร่แต่จังหวะหลังจากนั้นคือเขาวิ่งมาดีใจวิ่งมากอด
ครับผม อืม
เราคิดว่าตรงนั้นน่ะคือมีความสุขที่สุดแล้วในสนามฟุตบอลแต่มันไม่ใช่แค่นั้น
ครับ
เราลองหันกลับไปมองบนอัฒจันทร์คนดู
อืม
คือ รอยยิ้มสีหน้าการดีใจของกองเชียร์ค่ะ
อือฮึอือ
คือมันเหมือนเป็นพลังให้เรารู้สึกว่าโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คือเขาไม่ได้ซ้อมมาแน่นอน
เขาไม่อ่าถูกต้องค่ะ
คือเป็นเป็นเสี้ยววินาทีที่เราพอเราถ่ายได้แล้วเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ความสุขมันอยู่ในใจ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อนี่คือ
ปอนเลยชอบจะเก็บภาพความสุขเหล่านั้น
อืม
คือบางคนอาจจะเก็บภาพเตะเข้าปุ๊บจบแต่ปอนจะกดรัวต่อหลังจากนั้นเพราะมันจะมีช็อตเด็ดๆที่นักบอลวิ่งดีใจแล้วก็หันกลับไปดูกองเชียร์อีกรอบนึง
อือฮึ อือฮึ ครับ
คือความสุขบางคนแบบแสดงออกมา
อืมแล้วถ้าผมบอกว่า The Maker เนี้ยมันจะอยู่ยืนยาวไปขนาดไหนในในความรู้สึกของครูปอนปอนเป็น The Maker คนหนึ่งมันจะยาวแค่ไหน
ปอนคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ถ่ายภาพปอนก็ยังเป็น
อือฮึ
The Maker เพราะปอนเป็นครู
อือฮึ
อ่ะถึงแม้ว่าวันหนึ่งปอนเกษียณ อ่า The Maker ของความเป็นครูอาจจะหมดลงแต่
ครับ
The Maker ของการเป็นลูกที่ดีของแม่การเป็นคนดีของสังคม
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ก็คือทุกคนเป็น The Maker ในตัวเองตลอดชีวิตค่ะ
อืม อืมครับคุณผู้ชมครับและนี่คือ The Maker ของเราครับดอกไม้ในที่ลับตาแต่วันนี้ผมว่า ไม่ใช่ดอกไม้ที่ลับตาอีกต่อไปแล้วครับสำหรับครูปอนซึ่งครูปอนเนี่ยคงต้องเป็นครูปอนตลอดไป ผมจะเรียกเจ๊ปอนเอ่ออะไรปอนไม่ได้แล้วก็เป็นครูปอน
ค่ะ
ถึงแม้วันข้างหน้าครูปอนอาจจะเป็นไปเป็นด็อกเตอร์ไปเป็นอะไรก็คงต้องเรียกครูปอนต่อไปไปเราไปดูคอนเสิร์ตครับวันนี้ขออนุญาตควงสักนิดนึง
ได้ค่ะ
ครับครับ
รัก รักเป็นสิ่งสวยงาม ทำให้โลกหมุนไป ทำให้ร้ายเป็นดี ความรักทำให้เธอสวยงาม ทำให้ใจเต้นแรง ทำให้รู้สึกดี ฟังเพลงอะไรก็เพลินเมื่อมีรักในหัวใจ มองทางไหนก็สวยดี รักไม่มีเจ้าของ ฟ้าไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครได้สักที รักคือการให้ไป ยิ่งมากเท่าไรยิ่งดี รักไม่มี Apostrophe S รัก รักไม่มีมากไป ไม่มีการขอคืน ไม่ได้หวังครอบครอง ดอกจำปีเขาลืมสัญญา ดอกจำปาเขาลืมสาบาน เจอแต่คนไม่จริงใจบอกเอาไว้แล้วไม่จำเป็นนักการเมืองหรือไง อยากจะถามว่าทำได้ไง บอกอะไรไม่จริงสักคำยังกับเราไม่มีใจแค่ดอกไม้ริมทางดูละครมากไป
อยากบอกเลยค่ะว่ารู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยดูคอนเสิร์ตครั้งแรก
ฮะ
จริงๆค่ะไม่เคยดูคอนเสิร์ตใช่แล้วที่น่าภูมิใจไปมากกว่านั้นก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นการกุศลด้วยใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ทุกคนเนี่ยคือที่มาเนี่ยก็คือรายได้ก็ให้กับชุมชนคลองเตย
ตั้งแต่เกิดมา อืมใช่
รู้สึกว่า ศิลปินที่มาในวันนี้เนี่ยนอกจากจะให้ความสุขแล้วก็คือเนื้อเพลงหรือว่าเอ่อมุมมองในความคิดของเขาคือเป็นอะไรที่แบบให้กำลังใจกับคนที่มาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นข้อคิดแง่คิดดีๆให้คนที่รู้สึกท้อมีกำลังใจมากขึ้นก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ได้มาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะจริงๆเราคิดว่า The Maker คือคนที่สร้างแต่ศิลปินดังๆหรืออะไรอย่างนี้จริงๆแล้วคือ The Maker ก็คือทุกๆคน
ครับ
ทุกๆคนสามารถเป็น The Maker ได้หมดเลยอยู่ที่ว่าใครจะเป็น The Maker ในทางไหน
ครับผม
ก็ไม่ว่าจะทางไหนก็คืออยากให้ทุกคนเป็น The Maker ในทางที่ดีสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับประเทศไทยต่อไปค่ะ
นั่นแหละครับก็จะบอกว่า คอนเสิร์ตแรกของครูปอนแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ ผมมองแล้วว่ามีอะไรดีๆหลายอย่างแล้วก็ ต้องบอกว่าวังขนายครับไม่ได้สร้างแค่ธุรกิจไม่ได้สร้างแค่ตอนนี้มาสร้างทีมฟุตบอล คือวังขนายสร้างสังคมแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถสร้างสังคมได้ Chainat เอฟ ซี เทปนี้ครับจบไปด้วยความสุขแล้วก็ความสนุกสนานของครูปอนกับผม แต่แฟน Chainat เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเรายังมี ข่าวสารความเคลื่อนไหวของชัยนาท เอฟ ซี ต่อเนื่องแม้กระทั่งจะปิดฤดูกาลแล้วนะแต่เรายังมีต่อไปและครูปอนเนี่ยบอกเลยว่าฤดูกาลหน้านะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ทุกคนจะได้เห็นครูปอนต่อไปวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้เราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับชัยนาท
ก็
เอฟ ซี ทีวีเทปหน้าจะเป็นยังไงติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ